ม้วนให้แน่น พื้นที่น้อย รีดทีละครึ่ง ม้วนทีละครึ่ง ส่วนแป้งนอกผสมน้ำมันพืช จะทำให้แป้งมีความยืดหยุ่นดีกว่า หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ